Ouch!
ฉันอยู่ไหน แล้วฉันเป็นใครอ่ะฉันจำไม่ได้เลย
Hmm?
เอ้ย ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ฉันพร้อมแล้วช่วยทำผมให้ฉันทีนะ bye bye นกน้อย งั้นก็ใส่วิกก่อน ทาสีนีออน แล้วก็ใส่ผมปลอมเข้าไปเลย ใช้แค่ส่วนหนึ่งก็พอแล้ว จากนั้นก็ติดกาว แล้วก็ฉีดสเปรย์ จากนั้นก็ทาหน้าให้ขาวจั๊ว แล้วก็ใส่ลิปสีแดง ขนาดแววตาก็ยังเป็นรูปหัวกะโหลก
Mm.
เราจะต้องใช้รอยสัก และนี่ก็คือโจกี้
Uh-huh.
ขอมือหน่อยจ้า โอเค เธอจะต้องตัวขาวนะ ได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า
<laughs>
เอาเสื้อตัวไหนดี
Yay!
แต่ว่าโจ๊กกี้ก็เลือกได้แล้วนะเนี่ย งั้นก็เอาเสื้อสีขาว
So good.
แล้วรองเท้าล่ะ ก็ต้องรองเท้าบูทอยู่แล้วฮะ
Wow.
แล้วก็ต้องใส่เสื้อคลุมสีม่วงแบบนี้เลย
Excellent.
ใส่อ c เซสซอรี่ ใส่เข็มขัดเรืองแสงแบบนี้ หัวเข็มขัดจะเป็นหัวกะโหลกแล้วก็โซ่ เธอน่ะไม่ใช่พวก bossy แต่เป็นบอสตัวจริง และเราขอแนะนำตัวละครใหม่โจ๊กกี้ เธอน่ะชอบก่อเรื่องไม่เว้นวัน ขนาดกินอะไรก็ยังไม่ยอมทิ้งถังขยะเลย แถมยังทำลายข้าวของของคนอื่น
Oh, thank you.
หรือรังแกเด็กๆคนอื่น โจ้หนูน้อยอย่าร้องไห้ไปเลยนะเฮ้ยโจ๊กกี้เธอนี่แย่จริงๆอะ แต่ว่าเธอเนี่ยชอบเป็นคนเลว <laughs> ฉันน่ะเจ๋งแล้วใครจะทำไม เราสามารถทำตุ๊กตาตัวต่อไปจากลาวาแห่งนี้ และนี่ก็คือแลบทดลอง และเราก็จะสร้างสรรค์ฮาร์เลย์คิง นำกระดาษทิชชู่เปียกมาทำเป็นวิก แล้วก็ผมสีขาว
Hmm.
ทำกางเกงจากเดนิม กางเกงยีนส์ของเขาน่ะขาดหลุดลุ่ยแล้ว แล้วก็ทาอีกครั้งให้เป็นสีแดง
Wow!
จากนั้นก็ใส่เข็มขัดแล้วก็หัวเข็มขัด เขาน่าใส่เสื้อยืดสีขาวที่เขียนว่า Mommy Little Monster ผสมสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินด้วยมนต์วิเศษ ว้าว เป็นแจ็คเก็ตที่เท่จังเลย และรองเท้าที่ทำมาจากกระดาษโฟม ใช้ดีมากเลยนะ แล้วก็วาดลวดลายลงไป เรามาใช้ผงสีกันเลยดีกว่า สไตลิสต์ของลาลิลูน่ะทำผมเก่งนะจะบอกให้ แล้วเราก็จะต้องสักบนหน้า ระวังนะโจกี้ เพราะว่าเธอน่ะมีคู่แข่งแล้ว ฮาร์เลย์คิงน่ะเป็นเด็กที่แสนซนสุดๆ เขาน่ะไม่เคยก่อเรื่องดีเลยด้วยซ้ำ แล้วทำอะไร นี่นายจะมาก่อเรื่องอีกแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย <laughs> ฉันแค่แกล้งเล่นนะ เพราะจริงๆแล้วฉันหมายตาเจ้าเพชรอันนี้ <laughs> โจ๊กกี้จะต้องบ้าแงถ้าฉันได้ไป วันนี้โจ๊กกี้มาสำรวจของมีค่ะ
Woo!
ที่รักจ๋าดูสิว่าฉันได้อะไร
Hello.
<laughs> ฉันชอบจังเลย อันนี้ให้ตัวนะ
Wow.
เออฮะแจ๋วตอนที่ฮาร์ลี่จากไปโจ๊กกี้ดูจะเศร้าๆนะ
Oh my goodness.
จะไม่เศร้าได้ยังไง ก็เพชรเม็ดแค่นี้มันเล็กมาก ดูของที่ฉันขโมยมาสิใหญ่ขนาดไหน ถ้าตานั่นเห็นแล้วก็เศร้าแน่เฮ้ยงั้นก็เอาใส่ไว้ในนี้ก็แล้วกันนะ
Uh-huh.
โถ่เอ้ยฮาร์ลี่ นี่แน่เรามีพื้นรองเท้าแล้วนะ แล้วก็ใส่ข้างบน เฮ้ยใส่รองเท้าสิ เดี๋ยวจะก็จีเลย <laughs> แล้วก็ตกแต่ง ขน หนาม แล้วก็รอยสัก อันนี้มันผลงานจาก street art ชัดๆเลย
Uh-huh.
เอ๊ะ ได้ยินเสียงเท้าหรือเปล่า เร็วเข้า สวมเลย <laughs> ฮาร์ลี่กำลังนอนขี้เกียจอยู่ที่บ้าน นี่นายนอนมาทั้งวันแล้วนะ หิวข้าวจังเลย ไปกินอะไรดีกว่า โอ้ยโถ่เอ้ยเจ็บชะมัดเลย เฮ้ยไฮยีน่าช่วยทำบ้านให้รกน้อยลงหน่อยได้มะ ฉันต้องใส่รองเท้าแล้วเจอแล้วข้างหนึ่งเอ๊ะแล้วอีกอันล่ะ เอ้ยของข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย ไฮยีน่าหารองเท้าให้หน่อย อ๋ออยู่นั่นเองขอบใจนะ ทีนี้ก็เดินไปหาตู้เย็นได้แล้ว เขตอันตรายเหรอ <laughs> โจกี้เนี่ยไม่แคร์เรื่องแบบนี้หรอกเธอกำลังหารถใหม่ และนี่ก็คือสุสานรถเก่า มีของที่โจกี้อยากได้เยอะเลยนะเนี่ย
Mm.
ฉันเองก็มีรถแล้วเหมือนกันนะ รถบ้าอะไรสีชมพูน่าเกลียดอะแต่ว่าถ้าใส่ล้อแบบนี้คงจะดีไม่น้อย ก็แค่ใส่เข้าไป แล้วเธอก็สร้างของประดิษฐ์ขึ้นมา ว้าวโจกี้ดีมากเลย
Yay!
เราสามารถเปลี่ยนปืนฉีดน้ำนี้ให้กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ เจ๋ง เราจะต้องทำงานที่ล้อรถหน่อยนะ พลาสติกนีออนแบบนี้เจ๋งเลย จากนั้นก็ใส่แกนแล้วก็เสร็จแล้ว ได้เวลา paint แล้วล่ะ สีเงินเหรอ เท่ ทำแฮนด์จับจากไม้แขวนเสื้อ จากนั้นก็ติดแผ่นโฟม ใส่ไฟรถด้วยนะ ป้องกันลมด้วยแผ่นพลาสติกซะหน่อย ตกแต่ง <laughs> ว้าว นี่ตกแต่งไปด้วยกราฟฟิตี้ใช่ไหม แฮนด์จับสุดเท่ แล้วก็กระจกมองหลัง ว้าว รถมอเตอร์ไซค์อะไรเท่ชะมัดเลย โจ๊กกี้เธอนี่มันเก่งสุดๆอะ ดูเท่บาดใจ งั้นก็มาซิ่งกันเลย <laughs> ฮาร์ลี่กำลังนั่งคิดแผนร้ายๆว่าจะปล้นที่ไหนต่อ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ฮะ โจ๊กเก้เซอร์ไพรส์ดูรถใหม่ของฉันสิ ขึ้นมา เดี๋ยวฉันจะไปส่งเอง ฮาร์ลี่ปีนขึ้นไป ไปซิ่งกันเลย วู้ฮู้นี่เธอเบาๆหน่อยได้ไหม นี่นายปอดแหกหรือไง เร็วเข้า ลุกขึ้นมาตกมอเตอร์ไซค์แค่นี้ไม่ตายหรอกนะ ตัดส่วนข้างๆของรถจากขวดพลาสติก สเปรย์ให้เป็นสีดำ และส่วนนี้จะเป็นส่วนป้องกันลม ใส่ริบบิ้นกากเพชร แล้วก็ไฟ ใส่ที่นั่งนุ่มๆ ใส่หนามเหล็กเกียร์แล้วก็โซ่ แล้วก็ใส่ล้อใหญ่ๆเข้าไปเลย เมืองกอเทมไม่เคยเห็นรถอะไรแปลกขนาดนี้มาก่อน โจกี้มารอฮาร์ลี่ตั้งแต่เช้าเลยเฮ้ยคนบ้าอะไรนะตั้งแต่7 โมงเช้าก็เพราะว่าฉันมีเซอร์ไพรส์เธอไงรถมอเตอร์ไซค์พร้อมที่นั่งข้างๆทีนี้เธอกับฉันก็ไปด้วยกันได้แล้วนะ ว้าว <laughs> เจ๋งเป็นบ้าเลยไหนขอดูหน่อย
Mm.
ไปเลยมะ
<laughs>
โจกี้และฮาร์ลีย์ซิ่งไปรอบเมือง พวกเขาเนี่ยไม่กลัวบิดจนสุดแรง ขนาดตำรวจผ่านมาก็ยังไม่ยอมหยุด แต่ว่ากิ่งไม้โดนหน้าแบบนี้คงเจ็บแย่เลย เราจะต้องใช้ลูกบอล LOL ตัดออก ทาสี แล้วก็ทาอีก เราจะใช้โฟลเดอร์แบบนี้เพื่อทำเป็นกระจก ติดลงไป แล้วก็เขาเพื่อทำให้มันดูน่ากลัว คงน่ารักขึ้นถ้ามี glitter ใส่ลายสีทอง เอ๊ะ มีใครกินหญ้าแถวนี้นะอ๋อทำผม mohawk ดีกว่า ใส่ลงไปเลย
Wow.
แล้วก็ใส่สาย ยังไงความปลอดภัยก็ต้องมาก่อน ในเธอตาฉันเขียวไปหมดแล้ว ใส่หมวกกันน็อกกัน โอ้เจ๋ง
Wow.
ไปซิ่งกันต่อ
Uh-huh.
และไม่มีอะไรมาขัดขวางทั้งสองได้แล้ว จนกว่าเวลาจะพลากเราจากกัน